สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนา เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ เลขลาวพัฒนามื้อนี้สิมีตัวใด เด่นเด่นเด็ดเด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ
ให้เขามาจับให้เขามาตรวจสอบ
ลาวพัฒนาเด่น
เขามาตรวจสอบใน YouTube
ห้า หนึ่ง สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่าง ห้าสอง ห้าสาม แปดสอง
อีอัน
แปดสาม
ลูกไผ่อัน
หนึ่งสอง
พ่อนป้ารวยก็คือจังยากเก่งโพด
หนึ่งสาม
เฮาจับเฮาจับได้แล้วปานไหนมันยังมาดึงเอาข้ามืออยู่
สองตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหาง พี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทั้งสองเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากัน สำหรับเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด สิให้เข้า ซุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะมันก็ต้องมีมือเข้ามือหลุดเป็นธรรมดา สามตัวของเฮาก็สิมีสามคู่สามหางเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี ห้า หนึ่ง สามห้าหนึ่งสาม ห้า เก้าสาม ห้าแปดสอง เลขสามตัวก็สิมีอยู่สามคู่สามหางเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ถูกหวยลาวพัฒนามื้อนี้กันสุผู้สุคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ